พ่อแม่พี่น้องของวรดาทุกท่านนะคะ วันนี้พบกันเป็นวันพฤหัสบดีนะคะ ใส่เสื้อสีส้มนะคะ วันนี้อากาศแจ่มใสนะคะ เมื่อเช้าฝนรินปล่อยๆนิดหน่อยนะคะ แต่สายมาก็อากาศดีขึ้น วันนี้ก็ขอบคุณนะคะ เทพเจ้าที่ท่านลดหลั่นลงมานะนะไกลการฝนตกเนาะแต่น้ำยังอยู่ในสกลนครก็ยังมีอยู่นะคะ ระวังกันไปนะคะ วันนี้วรดาก็ได้มาพบกับพ่อแม่พี่น้องเช่นเคย แล้วก็ได้สินค้ามาใหม่นะคะ เป็นผ้าคลุมไหล่เนาะผ้าคลุมไหล่วรดาก็จะมาจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเหมือนเดิมสวยค่ะ จะมีอยู่สองเซตนะคะ ผ้าคลุมไหล่อ่าสองตะกอนะคะสองตะกอกับสี่ตะกอสี่ตะกอนี่ความหมายจะเป็นผ้านิ่มนะคะสองตะกอจะเป็นผ้าเนื้อสับนิดนึงแต่สวยลายหมี่เหมือนกันนะคะ วันนี้เราจะมายกให้ท่านเลยนะคะ เพื่อเป็นการไม่ให้เสียเวลาเนาะเดี๋ยววรดาก็จะเอาของออกไปส่งให้ลูกค้าที่ซื้อสินค้าไปแล้วนะคะ วันนี้เห็นไหมคะ เราได้สินค้ามามากมายเลยนะคะ อันนี้นะคะนี่ ผ้าลายหมี่นะคะ ผ้าลายหมี่สองตะกอสวยสดใสนะคะ สวยงามมากนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ หมดแล้วหมดเลยนะคะ ในล็อตนี้ต้องรอล็อตใหม่เนาะหากท่านอยากได้ไปฝากไปต้อนหรือว่าเอาไปเป็นงานเกษียณได้เลยนะคะวรดาจัดโปรให้ท่านเพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ ปกติผ้ารุ่นนี้ขายผืนละหกร้อยห้าสิบนะคะ แต่เราจัดโปรห้าร้อยบาทนะคะ number หนึ่งเนาะวรดาจะติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการผืนไหนนะคะ จะไม่มีการหลงกันเลยนะคะ เพราะสินค้าเราติด number ไว้ให้เรียบร้อยนะคะ ตัดชุดแสกก็ได้ตัดเสื้อก็สวยนะคะ งามมากนะคะวรดาจัดโปรให้เพียงผืนละห้าร้อยบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามานะคะ ต่อมาเป็นผืนที่สองนะคะวรดาติด number ไว้ทุกอันเลยนะคะผืนที่สองนี้ก็สวยนะคะ ลายงามมาก วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายนะคะนี่ค่ะผ้าลายหมีงามท่านดูดีๆนะคะ ผ้าลายหมีงาม อันนี้เป็นสองตะกอนะคะ เนื้อเรียบเนื้อแน่นนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องอยากเอาไปฝากไปต้อนก็มีกล่องด้วยนะคะ อันนี้พร้อมกล่องนะคะเราจัดโปรให้ห้าร้อยยี่สิบนะคะ ปกติแล้วกล่องละสามสิบบาทเนาะกล่องใหญ่นะคะ กล่องใหญ่แบบนี้นะคะ กล่องใหญ่เท่านี้เลยนะคะ ใส่แต่วรดาจัดโปรให้เพื่อเป็นการสมนาคุณพ่อแม่พี่น้องนะคะห้าร้อยยี่สิบทั้งชุดนะคะ อันนี้เป็นผ้าสองตะกอลายหมี่นะคะคามแท้ของสกลนครคามเข้มนะคะสวยสุดซึ้งนางสาวไทย number one นะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทายกันเข้ามา หากพ่อแม่อยากได้อะไรทักทายกันในไลน์เข้ามานะคะ มีเบอร์โทรให้ท่านเลยนะคะ หากท่านยังไม่มีไลน์ก็ add ไลน์เข้ามา หากท่านมีไลน์ก็ทักขึ้นมาเลยนะคะ เก็บไว้เลยนะคะ ผ้าแบบนี้ไม่ได้มีตลอดนะคะ บางรอบไม่มีสักผืนนะคะ โอเค ตัวนี้ก็มาเป็นลายเล็กก็สวยนะคะ ลายเล็กก็งามเนาะ เราก็จัดโปรเช่นกันนะคะ เพียงห้าร้อยบาทท่านดูลายดีๆนะคะ งามมากนะคะ แต่ละลายสวยค่ะหอม เป็นความแท้ของสกลนครเราหอมมากเลยนะคะ หอมจริงๆ number สามนะคะ ทั้งใหญ่ทั้งยาววรดาก็จัดโปรให้เลยนะคะ เพียงผืนนี้ห้าร้อยบาทนะคะ ใส่สบายนะคะ ผ้าคามของสกลนครสวยนะคะ ต้องใช้กลิ่นคามแรงนะคะ <laughs> นี่ค่ะผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะอ่ะพ่อแม่พี่น้องท่านใดอยากเอาไปฝากไปต้อนก็แคปเลยนะคะ ผ้าใหม่นะคะ ผ้าใหม่ผ้ามาใหม่ๆรับรองสีไม่ตกนะคะ สีไม่ตกเพราะว่าเป็นผ้าย้อมคามธรรมชาตินะคะ สีจะออกก็หน่อยหนึ่งในเป็นน้ำคามเป็นเรื่องปกตินะคะ ลายนี้ก็สวยนะคะ สวยจริงๆผ้าแต่ละผืนลายไม่เหมือนกันนะคะ ขอให้ท่านดูตามเบอร์เนาะอันนี้ number สี่ค่ะ ตัวนี้ number สี่เนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขาย สินค้าของเรามีพร้อมให้ท่านแท้แน่นอนเลยนะคะ สินค้า number one เนาะเพิ่งมาวันนี้นะคะแม่กี่ทอเพิ่งส่งมาให้ถึง เมื่อเช้าเมื่อเช้าแต่ดึกๆเลยนะคะ พอดีลูกชายก็เลยเอามาส่งให้เนาะนี่ค่ะ สวยค่ะ สวยงามแท้แน่นอนนะคะ ต่อมาเป็น number ห้านะคะ ลายดอกกิกเล็กก็สวยนะคะ สินค้าของเราทุกผืนทุกลายไม่ซ้ำกันนะคะ ขอให้ท่านดูดีๆ ดูสิคะนี่ค่ะ งามงามจริงๆนะคะ สินค้าของเราโอเค วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะนำเสนอให้ท่านในราคามิตรภาพนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาท หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักทักกันเข้ามา หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจ อยากได้สินค้าไปงานเกษียณหรือไปรับไหว้ลูกหลานแต่งงานนะคะ โอเคเลย สินค้าของเราดี สินค้าของเรามีคุณภาพนะคะ สวยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยบาทเท่านั้น จัดโปรเลยนะคะ ช่วงนี้อีกอย่างนะคะวรดาก็ยังสมนาคุณท่านพ่อแม่อยู่นะคะ คือเป็นเดือนกันยาเป็นเดือนคล้ายวันเกิดของวรดาเนาะวรดาก็มีของแจกของแถมให้พ่อแม่นิดหน่อยตามกำลังศรัทธาเนาะเห็นไหมคะลายนี้ก็สวยค่ะลายผีเสื้อเล็กนะคะ ตัวนี้เรียกว่าลายผีเสื้อเล็ก วันนี้เรานำเสนอให้ท่านเลยนะคะ ลายผีเสื้อเล็กเนาะสินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรามีแท้แน่นอนนะคะ number หกเราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ เพียงผืนละห้าร้อยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นหาที่ไหนไม่ได้เลยนะคะ จัดโปรให้ท่านจริงๆนะคะห้าร้อยบาทนะคะ สวยแท้แน่นอน ผ้าคามสองตะกอนะคะสองตะกอนี่จะไม่ยกช่อยกดอกนะคะ เนื้อเรียบสวยค่ะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านห้าร้อยบาทเท่านั้นนะคะ ลายจตุคามงามมากเลยนะคะลายจตุคาม วันนี้สินค้าของเรามีจริงพร้อมขายสินค้าของเรางามแท้คามเข้มเลยนะคะ อันนี้ลายจตุคาม number เจ็ดนะคะ number เจ็ดเป็นผืนสุดท้ายหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดต้องการทักทายมาได้เลยนะคะลายจตุคามนะคะ ลายหมี่นะคะ ลายหมี่สวยนะคะห้าร้อยบาทเท่านั้นเนาะหากท่านต้องการเอาไปฝากไปต้อนหรือเป็นของชำร่วยได้เลยนะคะ งามแท้แน่นอนนะคะ แล้วก็ต่อมาอีกนะคะ ตัวนี้ก็สุดยอด number one เนาะ เป็นผ้าสายฝนนะคะ ปกติตัวนี้ต้องขายห้าร้อยห้าสิบเนาะ อันนี้เป็นเครือคามนะคะ ตัวนี้เครือคาม เครือคามนะคะ แต่วรดามาจัดโปรให้ท่านเลยนะคะพ่อแม่พี่น้องเพียงห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ อันนี้เป็นเครือคามนะคะ ผ้านิ่มนะคะ ปกติเครือคามจะขายเท่ากันอ่า เอ่อลายหมี่นะคะ ผ้านิ่ม แต่อันนี้วรดาขอจัดโปรให้พ่อแม่พี่น้องเพียงห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะหากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจนะคะ เอาเลยนะคะห้าร้อยยี่สิบบาท พร้อมกล่องห้าร้อยห้าสิบนะคะ ชุดนี้พร้อมกล่องห้าร้อยห้าสิบบาทนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องท่านใดสนใจทักนะคะ อันนี้ number แปดมีอยู่สามผืนนะคะ ไปตัดชุดคลุมก็ได้ ตัดเสื้อก็ได้ ตัดกางเกงก็สวยนะคะ ห้าร้อยยี่สิบบาทนะคะ พร้อมกล่องห้าร้อยห้าสิบนะคะ อันนี้เป็นลายสายฝนสวยงามแท้แน่นอนนะคะ มีสามผืนนะคะ ตอนนี้รอบนี้มีสามผืนนะคะสามผืนสวยทั้งใหญ่ทั้งยาวเลยนะคะ หากพ่อแม่พี่น้องต้องการทักทายกันเข้ามาได้สวยค่ะ ทั้งใหญ่ทั้งยาวนะคะห้าร้อยยี่สิบบาท พร้อมกล่องห้าร้อยห้าสิบนะคะ พร้อมกล่องห้าร้อยห้าสิบเอาไปฝากไปต้อนเป็นของชำร่วยได้งามมากนะคะ วันนี้เราจัดโปรให้ท่านเลยนะคะ สุดๆเลยนะคะ ในคลิปนี้เป็นผ้าคลุมไหล่สองตะกอนและผ้าสายฝนนะคะ วันนี้พ่อแม่พี่น้องค่ะท่านเข้ามาแล้วฝากดูโฆษณาให้ด้วยนะคะ แล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ ทางติดต่อของเรามีอยู่สี่ช่องทางนะคะหนึ่งหน้าร้านสองช่อง YouTube สามเพจสี่ Facebook นะคะ หากท่านต้องการอะไรทางไหนท่านสะดวกทางไหนก็ให้ท่าน add ไลน์มา แต่สำคัญที่สุดให้ท่านดู อี พี นะคะ ตอนนี้ อี พี พันกว่าแล้วก็ดู number แบบนี้เรียกว่า number นะคะ ให้ทักทายกันเข้ามา ถ้าจะท่านอยากได้ดูดูสินค้าที่สวยและแล้วก็เยอะก็ดูในช่อง YouTube นะคะ หรือหน้าร้านวรดานะคะ สุดท้ายแล้วไม่มีอะไรได้กับคำว่าขอบขอบพระคุณทุกๆท่านกับขอบพระคุณทุกๆท่านที่เมตตาซื้อสินค้าให้กับวรดาตลอดมานะคะก็ให้ดูแลสุขภาพทุกๆท่านนะคะ สวัสดีค่ะ